สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Black Lamb จัดมา เริ่มกันเลย อยู่ไหนวะเนี่ย ขับรถ ขับรถ เพลง เยอะ โอ้นี่หน้าเราแล้ววะเนี่ย เยอะมันอ๋อเร่งเครื่องวะเร่งเครื่องวะ เฮ้ย ตัวอะไร ทำไมพี่แกยืนตรงข้างๆทางหันไปมอง ก็มาเจอแพะอมไฟโอ้โหแพะหรือแกะก็ไม่รู้ รถพลิกคว่ำ
Yürek olsa bunu affetmez.
slow motion
Igor Yaşar bunu affetmez.
กิ่งเรียบร้อย เสียงหม้อตก เฮ้ย ไข่ดำฉัน อ้าว เติมเต็มมือของแก เอ้าชี้ The Black Lamb โคมไฟสีดำ ทำไมต้อง Black Ball ได้วะเมื่อกี้ ไข่สีดำหมายความว่าไง ทำไมไข่ดำ What You can turn on flashlight กด A เปิดไฟฉาย ตาม Black Lamb อ๋อ Lamb ก็ แกะไง ไม่แพ้ดิ แพ้สีดำ อืมมันคนละแลมนะ ทำไมรถเรา รถเราพลิกคว่ำตรงนี้ทำไมแม่งยังเป็นคนนะผมไม่รู้เรื่องแล้ว ถามชาวบ้านขอความช่วยเหลือ เอ้ยทำอะไรกันอะอ้าว อยู่ๆมันไม่นิ่งกันวะ ผมเกิดอุบัติเหตุตรงทางเข้าหมู่บ้านนะครับผมเลยเดินมานี่ช่วยด้วย โอ้โห ไอ้หนุ่มน้อยโทษทีนะที่จะยินแบบนั้น พอดีบ้านเราตรงนี้เดี๋ยวเรา ขอเข้าไปเตรียมอาหารอะไรให้นะ ไปพักก่อน ตามผู้หญิงแกไปแล้วแกะดำกู แพะดำกู ไปไหนเราวิ่งไปนู่นแล้วนี่ อ๋อช่างมันเถอะ แต่เราต้องตามนู่นไป เหี้ยอะไรกันวะเนี่ย ไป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  เพลงแม่งสุดยอดเลยว่ะ มัน มันกันจริงๆไหนหญิงแก่พาไปไหน เข้าบ้านนะ เห็นบอกว่ามีอาหารสักอย่างเอา ก็ได้ ตอนนั้นมีอาหารอยู่ในตู้เย็นนะจะกินก็ไปอุ่นกินเอง เดี๋ยวจะไปถามหมอดูว่า มีอยู่ไหมไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวกลับมา อุ่นอาหารกินในตู้เย็น ไป ข้างนอกเขามันกันเหลือเกินนู่น แลมว่าต่อปัก เคบับ นี่เรากินแกะอะไรเนี่ยกินแพะแกะด้วยแกะหรือแพะวะแกะ สำรวจบ้าน Investigated house ประตูเฮ้ย ชี้หลบได้ บ้านะ ลูก หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ หนึ่งสองพันสิบหกว้าว หญิงแก่ที่พาฉันมาที่นี่ตายในปีสองพันสิบหกแล้วได้ไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮียพ่อมึง ตายไปแล้ว โอ้ ยายแกตายไปแล้วแล้วทำไม หืม ซ่อนเชี่ยแกะชี้ เฮ้ยมาแล้ว เชี่ย อะไรวะ ออกมาจากหมู่บ้าน ไอ้เชี่ยมันเน่าหมดแล้วอะ เฮ้ยพ่อมึง เราไม่ให้มายุ่งหรือว่ามาขโมย ชิบหายเลย แกนึกว่าฉันนึกว่าแกเป็น แกไม่ใช่จินเลย ฉันคิดว่าฉัน จับมันได้แล้วแท้ๆยังก็ตาม ไปหลังประตูแล้วปิดประตูเร็ว แกพูดว่าอะไรนะ แกบอกว่าแกเห็นจินจริงๆเหรอ แกบอกความจริงถ้าแกบอกความจริงแล้วก็ ฉันจะพาแกออกจากหมู่บ้านนี้ ยังไงก็ตาม ถ้าเกิดถ้าแกเห็นจินนี่แล้วก็ หลับตาซะ แล้วก็นับสามเงียบๆแล้วมันก็แสบตาเนี่ย เอาไปเจอนะเพื่อนฝูง ก็คิดความว่าหลับตา ว่าตอบฟักอะไรอีกทีนะวิ่งมนุษย์ละ เย้ยที่มันอยู่มันโผล่มา เจ็บไปละ เอาไม่นะ เอาไปจากหมู่บ้าน มาจำใส่หน้าเราอะ เอาแก ไปยัง ไปแล้ว ตัวตัวใหญ่จัง ออกจากหมู่บ้านที่นี่ เดี๋ยวแม่งมา โอ้โห กู เออ ตายเฮ้ยไม่น่าลืมตา restart อะ ไม่ได้เลยวะ สักเหมือนเดิมสำรวจบ้านครับ สำรวจบ้านแล้วไง ซ่อนได้ แล้วก็เอา อ๋อ มาตรงนี้ แล้วก็ซ่อน ยายแม่งวิ่งเข้ามาแล้ว ใจเย็นยาย ผมแค่มา กินแพะ แพะยายอร่อยดีอะ หนีแล้วก็โดนตะเอ แล้วก็ <coughs> หนี โหโหแม่งว้าผ่านไปแล้ว ไปเร็วไปเร็ว เออจ้องมาหน่อยจ้องมาหน่อยจ้องมา ไปแล้วไปเร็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 ว โอ้โหมึงโผล่มาสี่เกินอันนี้ทางออกแน่ๆเลยอะ หรือไม่ใช่ เฮ้ย ออกจากหมู่บ้านแล้ว ไอ้ชิววิ่งไล่เต็มเลยโอ้ my god ไอ้เหี้ยมันตาม มันตามโอ้เต็มเลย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 โอ้เต็มเลย วิ่งเร็ว เฮ้ยออกจากหมู่บ้าน รอดไหม ในปีสองพันแพะ มีแกะมีแพะดำตาสีเขียวเห็นในหมู่บ้าน ก็เลยเป็นสัญญาณว่าเป็นผีผู้ผีปีศาจนั่นเองก็คือเรียกว่าจินนี่ไม่ใช่จินเป็นสัญลักษณ์แห่งปีศาจนะครับ อยู่ในผู้คน แม้กระทั่งในตอนกลางคืนก็มีคนหายตัวไป เสียง สวดมนต์จากปีศาจ อาหารที่มอบให้สิ่งใดที่มันกินมันก็กลายเป็นสิ่งสัตว์สิ่งนั้น เกมสั้นนี้ได้รับแรงบันดาลใจจาก Chilling Story During Our Childhood อ๋อเป็นเรื่อง ที่ได้ยินมาจากตอนเด็กๆเชี่ยตอนเด็กๆบ้านเขามีตนอย่างนี้ด้วยเหรอ เหมือนบ้านเราอ่ะผีกระสือกระหังอะไรเงี้ยบ้านเขาก็มีแพะดำ คนกินแพะ